สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ เดินทางมา ขอโชคนะครับ กับเจ้าแม่ตะเคียนยักษ์นะครับ โอ้อยู่ข้างทางเลยนะครับ ใครขับรถผ่านไปผ่านมานี่ก็จะบีบแตรนะครับ ตลอดนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาส่องนะครับ มาส่องนำน้ำมาถวายท่านนะครับ โอ้ต้นใหญ่ต้นใหญ่ โอ้มีคนมาทำความสะอาดด้วยนะครับร่องรอย แสดงว่ามีคนถูกนะครับ ชุดไทยก็ใหม่ ช่วงนี้ช่วงเย็นด้วยนะครับ ช่วงเย็นนะครับ ตะวันโพลเพลนะครับ ตะวันโพลเพล โอ้โห จอมปลวก เจ้าพญาจอมปลวกนะครับ จอมปลวกเจ้าแม่ตะเคียนนะครับนี่ ขลังๆนะครับ เห็นแล้วแบบ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากนะครับ ด้านนู้นนะครับ เราไปด้านนู้นกันต่อ ด้านนี้ ผมมาหลายครั้งแล้วนะครับ มาหลายครั้งก็บางคนก็ได้โชคนะครับ แล้วแต่สายตานะครับบอกว่าแล้วแต่สายตา โอ้โห ร่องรอยนะครับ ขาวโพลนเลยนะครับ ขาวโพลนเลย แป้ง ท่านผู้ชมดูร่องรอยนะครับ คนต้นตะเคียนใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่เลย สี่ต้น ก็มีคนบีบแต่แต๊ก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 นะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับ เจ้าที่เจ้าทางนะครับ แสดงว่ามีคนถูกตลอดนะครับ แสดงว่ามีคนถูกตลอด เดี๋ยวผมจะนำน้ำมาถวายท่านนะครับ ไม่เคยจุดธูปตรงนี้สักทีนะครับ ลองจุดตรงนี้บ้าง ขอแบบง่ายๆนี่แหละครับ จะถูกก็ถูกแบบง่ายๆนี่แหละครับ เอา กินน้ำกินท่าเจ้าแม่ตะเคียนเอ้ย มากินมาอยู่กับลูกกับหลาน เจ้าที่เจ้าทาง ขอสามตัวเด็ดๆสามตัวตรงๆเลย ไม่เอานะซื้อแบบกลับ เอาให้ตรงๆไปเลย ให้ตรงๆไปเลย เอา กินง่ายๆ แบบเลี้ยงแบบง่ายๆนี่นะครับ เจ้าที่เจ้าทางลูกหลานมาแบบง่ายๆ อย่าได้ทักอย่าได้ท้วง เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวลุ้นกัน เลขธูป มาเร็วมากเลยนะครับเลขธูป มือดำปื้อเลยนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมบอกย้ำไว้ก่อนนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล4นะครับตัวแรก มาแล้วนะครับ4 4อะไรนะครับ4อะไร จะมี4อีกนะครับ4จะมาอีกหรือเปล่า ธูปเสี่ยงทายบางคนบอกว่าธูป แต่ว่าเจ้าที่ตรงไหนท่านให้ท่านก็ให้เลยนะครับให้ตรงธูปเลยนะครับชอบจุดไหนก็ซื้อจุดนั้นนะครับอย่าซื้อเยอะอย่าซื้อหลายตัวซื้อหลายที่นะครับซื้อหลายที่มันหมดหลายตังค์นะครับ เดี๋ยวจะว่าผมไม่บอกนะครับเล่นตัวไหนก็เล่นไปเลย อย่าเล่นมั่วนะครับอย่าเล่นมั่วเล่นมั่วแล้วหมดเยอะ4นะครับ4 4อะไรนะครับ4อะไร เดี๋ยวไปส่องที่ ตอไม้ก่อนนะครับตอต้นตะเคียนเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ช่วงตะวันโพลเพลอย่างนี้แล้วครับขอเลขมัน แม่นนะครับแม่นนะครับ ขอเลขแม่นนะครับช่วงนี้นะครับช่วง โพลเพลอย่างนี้นะครับโพลเพลอย่างนี้เลยนะครับ ดูสิครับเอาตรงที่เขาทากันนี่แหละ เดี๋ยวค่อยกลับไปดูธูปนะครับเดี๋ยวค่อยกลับไปดูธูป ลองดูนะครับว่าเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ศรัทธาและความเชื่อเท่านั้นนะครับเชื่อในสิ่งที่ทำนะครับทำในสิ่งที่เชื่อนะครับ เอาทาแป้งให้เจ้าแม่ก่อน ทำในสิ่งที่เชื่อนะครับศรัทธาเท่านั้นนะครับที่จะทำให้เราได้โชคนะครับ ใครไม่มีศรัทธานะครับ ก็ไม่ได้โชคนะครับใครไม่เชื่อนะครับบางคนอาจจะไม่เชื่อนะครับ เพราะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ศรัทธาเท่านั้นนะครับที่จะทำให้เราได้โชคนะครับศรัทธาศรัทธาสาธุสาธุ นี่ ตัวเลขขึ้นแล้วนะครับนี่เลขอะไรนี่ เลข2ครับนี่2นี่ มองไกลๆเหมือน2 2 3แต่ว่า8มาเหมือน8จะมาอีกนะครับงวดนี้นะครับนี่ เหมือนเลข8เลยนะครับนี่82นี่ มองไกลๆดูก่อน ตัวไหนนะครับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนเดี๋ยวผมจะซูมเขาดูนะครับผมเห็น82นะครับเหมือน8เหมือน2นะครับ ใช้จินตนาการเท่านั้นนะครับความเชื่อและความศรัทธาจะทำให้เราได้โชคนะครับ อยู่ที่ศรัทธาเท่านั้นและความเชื่อ ไม่มีใครทราบนะครับว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะครับ ผมถึงให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่วยกันดูนะครับช่วยกันดู ช่วยกันดูเจ้าที่เจ้าทางท่านจะให้เองนะครับ ดูเลยนะครับ8นะครับนี่82แต่ว่าเลข8เยอะผมว่าผมเห็นเลข8นะครับเห็นจริงๆ8เลข8นะครับเลข8แต่เลข8นี่เห็นชัด ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูรูปเสียงทายนะครับเราไปส่องที่จอมปลวกอีกนะครับ ผมเห็นเลข8นะครับชัดเลย เลขทูป46นะครับ ออกตัวเดิมหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นตัวเดิมก็ได้นะครับตัวเลขโอ้ย มันออกได้ทุกตัวนะครับตัวเดิมๆมันก็ออกได้นะครับ46งวดที่แล้ว94วันนี้มา46 46 47อีกหนึ่งตัวนะครับเป็นเลขอะไรนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ ตุ๊กแกร้อง เอา1 2 3 4 5 6 7 8 เป็นตุ๊กแกร้องทักนะครับ8 ครั้งนะครับเลขตัวล่าง ไม่ชัดนะครับเลขตัวล่างไม่ชัดแต่ตุ๊กแกบอกว่า8นะครับ ตุ๊กแกร้องทัก8แต่ถ้าร้องอย่างนี้ส่วนมากจะ8นะครับ86ตุ๊กแกบอกว่ามี8เอาตุ๊กแกร้องทัก98นั่นแหละครับ84 86 89เลขข้างล่างนี่ปริศนานะครับเห็นแต่หัว ให้มา2ตัวแค่นี้เองนะครับโอ้ ข้างล่างนี้ไม่ชัดนะครับ โอ้ท่านผู้ชมนะครับตุ๊กแกลองทักนะครับบอกว่า8ครั้ง แต่ไม่เห็นตัวนะครับไม่รู้ตัวอยู่ตรงไหน ตุ๊กแกไม่เห็นนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับที่ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ แม่ตะเคียนคู่นะครับชื่อว่าแม่ตะเคียนคู่ โอ้ช่วงนี้นะครับช่วงนี้กำลัง ท่านกำลังให้เลยแล้วครับช่วงนี้นี่ขอโชคนี่ท่านให้เนี่ยให้ช่วงนี้เลยนี่ โอ้ สาธุเจ้าแม่เอ้ยอย่าได้ทักอย่าได้ทวงลูกหลานเด้อลูกหลานมาพึ่งพาบุญบารมีลูกหลานจะทำบุญให้ ขอเต็งๆขอให้เห็นจะชะ จะ มีร่องรอยคนมาทาแป้งไว้ เดี๋ยวดูมุมล่างนะครับ ดูนะครับดูนะครับ ไม่ต้องทาแป้งส่องเอาเลย ตุ๊กแกก็บอกว่ามี8นะครับร้อง8ครั้งจุดธูปก็ได้46 86 84ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับผมส่องดูแถวนี้ก่อน จอมปลวก แม่ตะเคียน อย่าปิดอย่าบังเถอะให้ลูกหลานเห็นชัดๆจะๆเถอะ ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับเห็นเป็นตัวไหน เอา แล้วแต่บุญแล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนานะครับ ขอทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมนะครับตุ๊กแกบอกร้อง8ครั้งนะครับ8 8 8 8นะครับ8จะมาอีกหรือเปล่านะครับ สำหรับจุดนี้ใครเห็นเป็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับนำไปลุ้นดู มีคนถูกนะครับดูร่องรอยก็รู้นะครับมีการมาไหว้มีการมาถวายน้ำนะครับแสดงว่ามีคนถูกประจำนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คนบีบแตรสนั่นเลยนะครับ